ครับมีพ่อแม่หลายบ้าน มีเด็กหลายๆคนที่ ชอบเอาเรื่องราวของคำว่า connection มา relate กับเรื่องของ education นะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีคำพูดว่าจะให้ลูกเรียนที่นี่ จะให้ลูกเรียนที่นั่น เพื่อเอา connection เพราะฉะนั้นครูตู่ขอโอกาสให้ ข้อมูลหรือว่าเป็นความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับคำว่า connection นะครับ เพื่อว่าทุกคนจะได้มีสติในการพูดว่าอย่างนี้เพื่อเอา connection อย่างนั้นเพื่อเอา connection ลองมาดูว่าคำว่า connection ที่แท้จริงเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับ ปกติตัวเนื้อของคำว่า connection ตัวนิยามของมันเนี่ย มันจะมีศัพท์ที่เป็นตัวประกอบย่อยอยู่สองตัว ตัวแรกก็คือคำว่า association ตัวที่สองคือคำว่า relation นะครับ เราสังคมอยู่กับใคร เราคุยเราใช้ชีวิตกับใคร เรามีเวลาส่วนใหญ่ที่จะพูดคุยที่จะทำงานกับใครแค่ไหนอย่างไร อันนั้นคือ association เรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีที่ถูกต้อง เรามี relation ที่ดีกับคนอื่นแค่ไหน อันนี้คือ relation สองตัวรวมกัน เรียกว่า connection นะครับ อันที่สองคือมาดู level ของ connection อย่างสมมติถ้าครูตู่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ครูตู่ก็มี connection ระดับ local ครูตู่เป็นกำนัน ครูตู่เป็นนายอำเภอ ครูตู่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด level นั้นยังจัดเป็นแค่ local connection ครูตู่ใหญ่โตขึ้นมาเป็นนักการเมือง ครูตู่เป็นสสครูตู่เป็น ระดับ รัฐมนตรี ใหญ่โตขึ้นมาขนาดนี้สิ่งที่เราเรียกก็คือ national connection ก็คือการมี connection ระดับประเทศ แต่งานที่ครูตู่พยายามจะทำกับเด็กเราทุกคน งานตัวนี้เขาเรียกว่า global connection คำว่า global connection คือมี connection ระดับโลก นะครับครูตู่ยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่า ลูกลูกเราหรือเด็กของเราคนหนึ่ง born to be robotics มหาลัยทางด้าน robotics หรือทางด้านการสร้างหุ่นยนต์เบอร์หนึ่งโลกคือ Cambridge คราวนี้ criteria ในการ recruit คนเข้าไปเรียนใน Cambridge จะต้องเลือกคนที่ born to be จริงๆ เท่านั้น ให้ได้เข้ามาเรียน ลูกเรา born to be robotics เราปั้นลูกให้เป็นคนเก่งคนดี คนยอดเยี่ยม เราปั้นลูกให้มีผลงาน มี evidence support มี reference ที่ strong สุดท้ายลูกเราเข้าไปเรียน robotics ใน Cambridge ได้ สมมติว่ารุ่นที่ลูกเราเข้า robotics Cambridge เขารับคนเข้าไป หนึ่งร้อย คนเรียน robotics นั่นหมายความว่าเด็กรุ่นนั้นทุกคน born to be robotics ทุกคนเก่ง robotics ทุกคนรัก robotics ทุกคนทุ่มเทบ้าคลั่งตั้งใจทำงานหนัก เพื่อที่จะ success ทางด้าน robotics ของตัวเองให้ได้ สุดท้ายเมื่อทุกคนจบ robotics จาก Cambridge ทุกคนไปทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่ ทุกคนเติบโต ทุกคนก้าวหน้า สุดท้ายทุกคนประสบความสำเร็จในระดับ world class ทุกคนกระจายตัวอยู่ทั่วโลก ลูกเราคือหนึ่งคนในร้อยคนที่ประสบความสำเร็จเรื่อง robotics ที่ยิ่งใหญ่เรื่อง robotics อันนั้นนะครับคืองานของครูตู่ อันนั้นนะคืองานที่ครูตู่อยากเชิญชวนพ่อแม่เอาลูกเข้ามาปั้นให้ได้ระดับ global connection เป็นคนเก่ง เป็นคนดี เป็นคนยอดเยี่ยม เป็นคนที่มีประโยชน์สูงสุดระดับโลก เป็นคนที่มี associates คือมีสังคมที่ดีลด้วย connect ด้วยระดับโลก เป็นคนที่มี relation กับเพื่อนๆที่เก่งยอดเยี่ยมระดับโลก เป็น world class เป็น global connection อันนี้คือเป้าหมายที่แท้จริงของ education เป้าหมายที่แท้จริงที่เราต้องทำงานหนักร่วมกันล่วงหน้าอย่างน้อย สี่ถึงห้า ปีนะครับ คราวนี้ครูตู่ให้นิยามเชิงลึกว่าปกติในระดับ global education จะเป็นตัวเนื้อหลักตัวสำคัญที่สุดในการสร้าง global connection เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อคุณแม่เอาลูกเรียนระดับ local หรือระดับ nationality หรือระดับชาติ ยากมากที่ลูกเราจะเติบโตไปถึงระดับของ global education หรือ global connection ได้นะครับ education and experience เป็นเนื้อหลักในการแยกแยะคนเก่งกับคนอ่อนออกจากกัน แยกแยะ level ของสังคมออกจากกันนะครับ ถ้าลูกเราจบ robotics Cambridge แล้วลูกเรามีผลงานระดับโลกได้ education level สูงสุด experience level สูงสุด popularity การเป็นที่ยอมรับในชื่อเสียงและผลงานสูงสุด acceptation สูงสุด influence หรือ power ที่มีต่อเพื่อนๆในสาขาอาชีพเดียวกันที่ประสบความสำเร็จระดับโลกสูงสุด สุดท้าย money ก็สูงสุดคือรายได้นะฮะเพราะฉะนั้นคำว่า global connection คำว่า world class connection ได้มาด้วยวิธีการเดียวเท่านั้น ก็คือการให้ลูกเรามีระดับ world class education ที่ถูกต้อง ในสาขาที่ลูกเรา born to be จริงๆ เท่านั้น เป็นวิธีการเดียวที่จะให้ connection ที่ดีที่สุดกับลูกได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณพ่อคุณแม่หรือเด็กๆไปคุยกัน จะเรียนที่นี่เพื่อเอา connection จะเรียนที่นี่เพื่อเอา connection ตั้งสติก่อน อย่าให้เขาดูถูกเราได้ ว่าเป้าหมายของเราให้ลูกได้แค่ local connection อย่าประณามลูกแบบนั้น หาข้อมูลให้ถึงที่สุด หาความรู้ให้ถึงที่สุด แล้วค่อยพูด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ